สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
ใครกด dislike
ขณะนี้เราก็
ผมไม่เล่นครับ
มาดูน้องนะคะร้อง
สวัสดีจ้ามาต่อยนะครับ
เพลงนะคะ น้องตูมตาม
ผมไม่เล่นเลยครับ
ผม
นะคะ
คุณดารุณีครับผม
น้องตูมตามด้วยนะ
เมื่อ
คุณดารุณีคนสวย
กี้ลุงพลถ่ายคลิปด้วยครับแอบถ่ายคลิปด้วยตรงนู้นครับผมแหมร้องเพลงถูกใจนะครับลุงพลแอบถ่ายคลิปด้วย
เมื่อ
<laughs> ลุงพลแอบยกกล้องมาถ่ายอย่างนี้เลย
นะ นี่เหล่านะครับผมเหล่ายูทูบเบอร์เรานะครับผมบอกเลยพี่น้อง
โอ้โห มาไม่ทันซะแล้ว
ทันนะครับเอาเดี๋ยวใ
อ๋อ
เอาใหม่
ห้ลุงตูมตามจิบก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ร้องสิเดี๋ยวเล่นให้โอ้ร้องไหมโอ้ร้องไหม
เอาให้น้องโอ้ร้องให้ฟัง
โอ้
จะดีเหรอครับ
เจ้าของช่องต้องร้องด้วย
ดีดีดี เจ้าของช่องเสียงดีๆนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เสียงดีไปหมดแล้ว
นะ
เอาใหม่เอา
น้องโอ้มันอยู่นี่มาออกหน้ากล้องนี่
เขินกล้องฮะ
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวนะ
นี่นะคะ เราก็มาดูน้องนะคะ
มาโอ้
น้องจะร้องเพลงให้เราฟังนะคะแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด
FC อยาก ฟังโอ้ร้องเพลง
Subscribe ให้ น้องตูมตามด้วยนะคะแล้วก็น้องโอ้ด้วยนะคะ
ครับผมฝาก subscribe น้องตูมตามนะครับน้องตูมตามก็70,000 รุ่นๆ
มาโอ้มานั่งมาร้องเพลงโอ้มานั่งโอ้มาร้องเพลงเนี่ยเดี๋ยวเล่นให้
โอ้ผมจะ 20,000 แล้วนะฮะตอนนี้ เอาจริงเหรอพี่
ได้ไหม ไม่เห็นคอร์ดเนาะ
เอาอีกแล้วนะ
คอร์ดทางนี้มันจะไม่บังกล้อง
เอาแต่เศร้าเลยนะเจ้าเนี่ย
มันจะไม่บังกล้องไง
ใจมาให้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
โอเคไหม
ใจมาให้ด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
โอเคไหม
สวัสดีค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ
นี่โอเคนะ
Channel นะคะ
โอ้ก็ดูเนื้อร้อง
วันนี้น้องตูมตาม
มีเนื้อไหม เนื้อเพลง
มีนี่ไงเนื้อปลา
ไม่ใช่เนื้อเพลงเนี่ยนะ เดี๋ยวดูนี่เห็นไหม
เพลงอะไรพี่
ความจริงในใจ
เอาความจริงในใจ
ก็ผมจับทุกตัว
มาความจริงในใจนะ
จะเป็นน้องเนี่ยน้อง
ร้องช่วยกันเลย
นะครับผม ในใจนะครับผม
ขออนุญาตน้องตูมตามกับน้องโอบันทึกภาพและเผยแพร่นะคะ
ว่าฉันเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองก็รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่
ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ
เสียงจริงออกหน่อยเอาเสียงจริงออกหน่อย
เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย
ไม่ต้องเขินคนดู150,000
ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา
นี่นะคะเราก็มาดูคอนเสิร์ตเล็กๆนะค
ถูกกล่าวหาว่า
คนดู
ะ
เป็น
150,000ครับตอนนี้
โอ้ชีวิตอะไรนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยี
ตูมตามร้องก่อน
ความจริง
ร้องสิ
เอา
ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ
ที่สะดวกดีกว่า
โอเคนะ
อ่ะจบแล้วนะ
จบแล้ว
เออทำไมจบ
กล้องเยอะเกินครับอายกล้องครับ
โอ้
อายกล้อง
เสียงเพราะแล้วยังอายกล้องอีกนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งกล้องไว้แล้วตัวหาย
เออตัว
ใช่ใช่ไปเราหา
จะได้ร้องเต็มเหนียวหน่อยเอาเสียงจริงออกมาหน่อย
กลัวอะไรคะเป็นยูทูบเบอร์
อ่า
สวัสดีค่ะ
เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย
เพลง
ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา
ลืมชื่อ
ถูกกล่าวหา
ความจริงในใจอ๋อเขาว่าเพลงความจริงในใจของลุงพลนะคะ
ก็มาดูมันถูกกล่าวหาว่าฉันเป็นคนอะไรนะครับ
ความจริงในใจความจริงในใจ
อ้าว ลองที่ครับ
พ่อก็อายกล้อง
พี่ดำต้องช่วยแล้ว
เป็น YouTube อายกล้อง
อายกล้องอายกล้องวางกล้องแล้วแอบ
แม้ที่
อ่ะดีๆนะครับตูมตามอ่ะดีๆนะครับเนี่ยกำลัง
พี่ดำมาแล้วผมเขินเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขินกล้องเลยเนี่ย โอ้โหมาแซวกันขนาดนี้ไปไม่เป็นเลย
ดูนะครับตากล้อง
ไปไม่เป็นเลยครับ
อ๋อขอโทษทีนะครับขอโทษทีครับ โอ้ยไปไม่เป็นนะตูมตาม
ไปไม่เป็นเลย เอาจะไปไม่เป็นเลย เอาเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรครับ เอาเพลงใหม่ไหมเพลง
นี่
เพลงให้กำลังใจลุงพลว่าเพลงอะไร
นะครับผม
เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
ให้ เป็นไข่ทอดชะอมนะแล้วก็ปลา
กำลังใจ
แล้วก็น้ำพริก
ไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก
นี่
บ่มีหยังดอก บ่มีหยังดอก
ก่อนแล้วลืมแล้ว
บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ
เดี๋ยวขอตัวไปแกะคอร์ดก่อนนะครับ ไม่รู้คอร์ดจริงๆเพลงนี้แต่อยากร้อง
แล้วหอยแม่ผู้ใหญ่ลวกมาให้เรียบร้อยแล้วนี่
ไปโอ้เรากินข้าวกันหิว
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยจัดตอนเที่ยงนะเนี่ย
ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับผมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เดี๋ยว ติดเหลืองอย่าว่ากันนะครับ
ขอบคุณนะคะน้องตูมตาม
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องตูมตามและน้อง
สุพรรณ Channel นะคะ
โอ้นะคะ ที่ร้องเพลงให้เรา YouTube ได้ฟังนะคะ แล้วก็ได้
ตามและตุ๊กตา
ทำคลิปกันนะคะค่ะวันนี้คอนเทนต์เบาๆนะคะ คอนเทนต์เบาๆค่ะ
ได้เดี๋ยวกลับมาได้ไปต่อหอยเดี๋ยวไปกด
ต้องขออนุญาต
อัพคลิปตอนเช้ากันนะครับ
มันไม่มีหาย
อันนี้เป็นของกี้นะครับ แต่ว่าโอ้
เนี่ยนะคะเราก็ดูนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศในช่วงเช้าเหล่ายูทูบเบอร์นะคะเรายูทูบเบอร์ก็ได้มารวมกันที่หน้าบ้านพี่ยาย่านะคะ อันนี้เราก็ได้เห็นลุงพลนั่งอยู่นะคะ ก็มี FC แวะมาแต่เช้าเลยนะคะ
แล้วหอยแครงที่เป็นเสียง
ครับ สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
ร้านไหนในเตางอย
เตางอยร้านไหนทำป้าย inkjet
ไม่มี
ครับสวัสดี
ป้ายวอนิวอย่างเงี้ย
สวยว่าไงจ๊ะ
ป้ายวอนิว
สวัสดีค่ะพี่ดำสวัสดีเหมือนกันนะจ๊ะ
หาก็ไม่เจอ
ถ้า ในเมืองสกลนะต้องสามแยกป้อมตำรวจ
เงียบ
ในเตางอยไม่มีเหรอพี่
พอดีเลยนะแม่ผู้ใหญ่
โอ้โหไปไหนมาเนี่ยฝากกล้องเลยนะ
ไม่ พี่ไปไหน
ไม่รู้เป็นไรมันวันนี้มันตาไหล
เอาดี
ทางเลย
โอ้เดี๋ยวขอเบอร์มาแล้วกัน
ใส่มันเจ็บ
เบอร์ของไลน์
ตาไหมเนาะ
งานวันเกิดเขา เราก็จัดให้ FC จังเลยเขาไม่มีคลิปถ่าย นี่เขาส่งไฟล์มาให้ ส่งของ
มาดูพี่สาวแก่ดิ อะไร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 
พี่อยู่ไหนเนี่ย
แก่แก่แล้วยังดอกแดกดอกแดกอยู่นะครับ
เราก็ดูนะคะ ไปเรื่อย
คุณแม่ผู้ใหญ่
เป็นอะไรพี่ดำเขาเจ็บตา
ทอดปลาให้เลยนะ
ไม่เป็นอะไรครับเจ็บตา
ๆ สุดหล่อเดินผ่านหน้ากล้องเราอีกแล้ว สุดหล่อมายืนบังกล้องเราอีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สุดหล่อเดี๋ยวจ้องจ้องสุดหล่อก่อนนะคะ เมื่อกี้มาถ่ายก้นเรา
อะไรอะไรพี่
เมื่อกี้แอบมาถ่ายข้างหลังเรานะคะ สุดหล่อเนี่ยเราต้องถ่ายคืนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น moment น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้น้องไอกะอีนะคะ เนี่ยค่ะ ผู้ที่เสียงดังมากเลยนะคะเนี่ย ค่ะค่ะ
ขนาด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ